สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมพี่อเนกนะครับวันนี้ขออนุญาตแนะนำให้เพื่อนรู้จักกับปลั๊กชุดนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นปลั๊กอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเป็นปลั๊กที่เกี่ยวกับพวก Internet of Things นะครับความสามารถของเขาก็คือตัวเขาเองนะครับสามารถเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตสั่งเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้ผ่านแอปพลิเคชันของ Vox นะครับอันนี้ผมบอกกับเพื่อนๆก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยจริงๆเป็นไอเทมที่อยู่กับผมมาเกือบครึ่งปีแล้วแหละแต่ว่ามันเป็นไอเทมที่ขายดีมากครับแต่ผมอะยังไม่ได้เอามาทำวิดีโอตัวเต็มให้เพื่อนๆเนาะก็วันนี้เอามาทำวิดีโอตัวเต็มให้เพื่อนก่อนนะครับในรุ่นนี้นะครับจะมีสีขาวนะครับแล้วก็สี Space Gray นะครับผมบอกก่อนครับจุดเจ๋งของ product ตัวนี้ก็คือมันสวยครับแล้วเพื่อนๆเนี่ยเอาปลั๊กไฟชุดนี้เนี่ยไปวางไว้บนที่ร้านกาแฟนะครับบนออฟฟิศในห้องนอนหรือต้องการเอาไปแต่งเป็นกิมมิคสวยๆผมบอกได้เลยครับว่า Vox นะครับซีรีส์ Nova นะครับถือว่าสวยและเป็นเกรด High End อยู่แล้วนะครับถ้าโดยเฉพาะถ้าเป็นเจ้าปลั๊ก ไอ โอ ที ชุดนี้ด้วยเนี่ยตอบเลยครับสวยมาก ในซีรีส์นี้นะครับจะมีสองสีนะครับแต่เพื่อนๆอาจจะเห็นผมว่าเฮ้ยทำไมอีตัวยาวๆเนี่ยมันมีสีเดียวนะครับไม่มีอะไรมากครับของหมดนะครับของขาดก็เลยไม่ได้นำมาถ่ายวิดีโอคู่กันเนาะผมจะบอกก่อนนะครับปรับความเข้าใจก่อนว่าทั้งสองอย่างมี option เหมือนกันแต่เดี๋ยวผมจะแกะทุกตัวนะครับให้เพื่อนๆดูสามตัวนี้เท่าที่ของที่ผมมีก่อนแล้วกันนะครับผมพูดถึงสเปคก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับแบรนด์ Vox นะครับซีรีส์ Nova นะครับมาพร้อมกับรุ่น เอ็น วี ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับตัวนี้นะครับสายนะครับยาวนะครับสามเมตรนะครับไม่มียาวกว่านี้แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาพร้อมกับหนึ่งสวิตช์อ่านี่คือหนึ่งสวิตช์นะครับเพื่อนๆตามด้วยห้าซ็อกเก็ตก็คือมีห้าช่องเชื่อมต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคครบนะครับแล้วก็มีสอง ยู เอส บี หนึ่ง สองอ่าและ ยู เอส บี นะครับเป็น สามจุดหนึ่ง เอ Max แปลว่าตัวนี้เนี่ยเป็น fast charge ในระดับที่ขยับขึ้นมานะครับถ้าเป็นการชาร์จธรรมดาอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับโอเคแล้วยังไม่พอนะครับเพื่อนๆครับยังมี Type C ให้ด้วยเห็นไหมครับ Type C อ่าโอเคนะครับเพื่อนๆอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ดีไซน์จะออกเป็นยาวๆนะครับประมาณนี้นะตัวนี้เนี่ยรุ่นเขาเนี่ยจะเป็น เอ็น วี สามหนึ่งสี่ นะครับมาพร้อมกับสายที่ยาวสามเมตรหนึ่งสวิตช์เหมือนกันอ่าเห็นเพื่อนเห็นไหมหนึ่งสวิตช์เหมือนกันนะครับสอง ยู เอส บี เหมือนกันนะครับแล้วก็มีสอง ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับทั้งสอง ยู เอส บี Type C เนี่ยก็ Max อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เอ เหมือนกันนะครับก็คือรองรับ Fast Charge เหมือนกันโอเคเพื่อนๆครับแล้วเรามาดูกันต่อนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งยังไงเดี๋ยวผมแกะให้ดูเนาะผมแกะแค่สีขาวตัวหนึ่งนะครับแล้วก็สี Space Gray ตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะโอเคนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนครับ อ่ะ unbox กันดูนิดนึงนะครับปาดเข้าไปนะครับแกะ โอ้นะครับ ร้านผมเป็นร้านขายปลั๊กไฟแล้วก็ขายคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับอ่าเดี๋ยววันหลังจะเอาอย่างอื่นเข้ามารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับอ่ะโอเคผมเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับนี่คือ สภาพภายในกล่องนะครับผมบอกเลยครับโคตรสวย คุ้มมากครับ ร้านผมก็ขายโคตรถูกครับ เพื่อนๆครับ สินค้าร้านผมนะครับ มี แวต ถูกต้องขอเมาส์มอยนิดนึงนะครับ แล้วก็ออกใบเสร็จให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับ รับประกันผ่านศูนย์ผมมีใบแต่งตั้งตัวแทนถูกต้องนะครับ บอกเลยเลยครับ ซื้อของผมสบายใจมาก โอเค มาต่อนะครับ เพื่อนๆเห็นนะครับ ตัวนี้ไม่ได้แกะนะ แกะสองตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนนี้เรามาดูรุ่นที่มันเป็น ห้า ช่องก่อน เจ้ารุ่น ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ โอเค เปิดให้เพื่อนดูครับ แวบนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันสวยครับเพื่อนๆ มันสวยจริงๆ อ่ะ ผมให้เพื่อนดูนะครับ สีขาวนะครับ เพื่อนๆอาจจะกังวลว่ามันดำนะครับ ผมก็ต้องตอบตรงๆครับ มันมีโอกาสดำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันดำ ด้วยความที่เขาเป็นพลาสติกที่ถือว่าเป็นค่อนข้างมีเกรดที่ดีนะครับ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆใช้ตัว Stay Clean หรือโทนเนอร์ที่ผู้หญิงเช็ดหน้าเช็ดออกครับ มันดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับ จะมาแบบนี้เนาะ อันนี้ด้านหลังนะครับ อ่า โอเค นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีขามาให้สามขานะครับ จะมีขาอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายดินนะ ถ้าเพื่อนๆ ที่บ้านไม่มีสามขาแบบนี้นะครับ เต้ารับไม่มีสามขาแบบนี้อย่าไปหักนะครับ ช่วยกดสั่งซื้อตัวทดอีกหนึ่งตัวของผมในร้านไว้ด้วยนะครับ แค่ แปดสิบเก้า บาท แล้วปลั๊กจะมีประกันอยู่ครบนะครับ การทำงานก็จะดีขึ้น โอเคนะครับ อ่ะ ให้เพื่อนๆดูครับ ตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ปุ่ม power เนี่ยกดหนึ่งครั้งเนาะ ผมจะไม่ขออนุญาตไม่ได้เปิดปลั๊กแล้วเปิดแอปเนาะ ผมให้คุณเพื่อนๆดูก่อนนะครับว่าปลั๊กเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็จะมีช่องทั้งหมดนี่ห้ารูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ยู เอส บี สำหรับการชาร์จนะครับ เหมาะกับคนที่แบบมีลำโพงคอมพิวเตอร์นะครับ มีอุปกรณ์อะไรที่ทุกวันนี้มันใช้ไฟในการชาร์จเป็น ยู เอส บี ก็แนะนำได้เลยครับ และตัวนี้เป็น Type C นะครับ ชาร์จ Type C ได้นะครับ แต่ผมขอนะครับ จะเรียกว่าเป็นข้อสังเกต เจ้าตัวนี้นะครับ มีข้อแม้อย่างหนึ่งครับ ผมบอกแล้วครับว่าตัวนี้ Type C ผมลองชาร์จกับ iPhone นะครับ บางตัวบางรุ่นชาร์จได้นะครับ บางตัวก็ชาร์จไม่ได้ ผมขอบอกก่อนนะครับว่า iPhone นี่ไม่ confirm ว่าชาร์จได้ทุกทุก โอ เอส ทุกเวอร์ชันนะครับ เพราะว่า test เองแล้วก็ถือว่าไม่โอเคครับ แต่ Android ใช้ได้ครับ ปกตินะครับ แล้วก็ไม่เหมาะกับการนำไปชาร์จ iPad หรือ iPad Pro ครับ ชาร์จแล้วไม่กระดุกกระดิกครับ เพราะหนึ่งไม่ได้ support นะครับ ไม่ใช่ปลั๊กเสียนะครับ แต่ประเด็นคือไม่ support แต่ถ้าเพื่อนๆมีอุปกรณ์ที่เป็น Type C ต้องการใช้ไฟใช้ได้ครับ Android ใช้ได้ครับ confirm นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ผมมาใกล้ๆนะครับ อ่ะ เพื่อนๆดูตัวนี้ต่อนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสามรูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสามหนึ่งสี่หนึ่งนะครับ เป็น Vox Nova Life นะครับ เพื่อนๆดูครับ ปลั๊กแม่งสวยจริงครับตัวนี้ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นของร้านผมผมติดรอยนี้ให้ด้วยนะครับ AnaekStore นะครับ บอกเลยครับ ตรวจทุกชิ้นก่อนส่งครับ ขนาดตรวจทุกชิ้นยังมี accident บ้างเลยนะ ผมเปลี่ยนลูกค้าบ้างนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ เสียผมสวิตแน่นอน โอเค ดูต่อไปครับ ตัวนี้ครับเป็นสี Space Gray บอกได้เลยครับว่าสวยมากนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยปุ่มเปิดปิดหนึ่งปุ่มนะครับ สอง ยู เอส บี นะครับ สอง ยู เอส บี Type C แล้วก็เรียกว่าสามช่องเสียบเต้ารับนะครับ ตัวนี้ก็สายยาวสามเมตรเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับสายนิ่มสวยครับ วางไว้บนหัวนอน วางไว้ที่ร้านกาแฟ เพื่อนๆตกแต่งบ้านหรือตกแต่งร้าน work มากนะครับ ใช้แอปของ Vox นะครับ ในการควบคุมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีสเปคอะไรของเขาอีกนะครับอ่ะมาฟังกันครับ เจ้าตัวนี้นะครับผมอ่านเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เจ้าตัวนี้เนี่ยควบคุมผ่าน Smart Control ก็คือผ่านแอปของ Vox นะครับ แล้วก็ City Light ทำได้นะ อ่ามองเห็นนะครับ แต่เพื่อนๆต้องไป add เองนะ เพราะว่าผมคนขายไม่เคยลองกับ City Light แต่มันมองเห็นอุปกรณ์นะครับ ต้องเลือกอุปกรณ์อื่นๆ แต่ถ้าเป็นแอปของ Vox เองนะครับ ใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับอ่าดูเรื่องของเรียกว่าสถานะการทำงานว่าปลั๊กเนี่ยใช้ไฟประมาณ ไม่ได้วัดการใช้ไฟนะครับ คือวัดระยะเวลาการเปิดปิดได้ สั่งปิดเปิดปิดด้วยเสียงได้ แต่ซื้อแต่ปลั๊กไปยังสั่งไม่ได้นะจ๊ะ ต้องซื้อลำโพง Google ไปด้วยนะ ถึงจะสั่งได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ทำอุปกรณ์เนี่ยมาติดปุ๊บที่ตัวเขาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นอา smart ที่สามารถสั่งเปิดปิดเครื่องได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังแชร์ให้กับเพื่อนๆในครอบครัวสามารถสั่งเปิดปิดด้วยกันได้นะครับ ไม่ใช่ว่าใช้ได้แค่เครื่องเดียวเนาะ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับรับประกันนะครับ Lifetime Warranty นะครับ Vox บอกว่ารับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ แต่ผมว่า ห้า ปีพอครับ คุ้มแล้วเสียนะครับ ห้า ปี เดี๋ยวเขาบล็อกจากการเปลี่ยนให้ แถมมาพร้อมกับประกันอุบัติเหตุ สามแสน นะครับ ถ้าปลั๊กทำให้มีปัญหานะครับ Vox พิสูจน์ส่งทีมพิสูจน์แล้วเป็นเพราะปลั๊กเขาเขาดูแลให้ลูกค้าด้วยนะครับ ที่สำคัญเป็นปลั๊กที่ผ่านกฎหมายมอกนะครับ นี่เพื่อนๆครับ เจ๋งมากครับ ต้องผ่านกฎหมายเท่านั้นนะครับ งั้นถึงจะเป็นปลั๊กที่เราเรียกว่ามันเป็นปลั๊กที่ได้คุณภาพแล้วก็เป็นปลั๊กที่เราสมควรที่จะเอามาไว้อยู่ในบ้านนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเนี่ยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะสเปคของเขารองรับกำลังไฟอยู่ที่ สองพันห้าร้อย วัตต์ เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ สองจุดสี่ รองรับ สองพันห้าร้อย วัตต์เพียงพอสำหรับทีวีนะครับ ชุดคอมพิวเตอร์นะครับ ดี วี ดี นะครับ เครื่องเล่นดาวเทียม เครื่องเสียงวางอยู่ใน area นั้นใช้ได้สบายๆครับ ครบๆนะครับ ผลิตจากวัสดุไม่ลามไฟนะครับ แปลว่าถ้าเกิด accident เกิดขึ้นกับปลั๊กตัวนี้เนี่ย ไฟจะไม่ติดตัวเขาจะไม่เป็นต้นเพลิงนะครับ จะไม่เป็นเชื้อเพลิงด้วยนะครับ และอย่างหนึ่งคือมีระบบ Surge Guard นะครับ คือเมื่อเวลาไฟตกไฟกระชาก ตัวเขาเองนะครับ มีระบบป้องกันไว้ในตัวเพื่อไม่ให้ไฟที่มันแรงเกินไปวิ่งเข้าสู่เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะครับ สายยาว สาม เมตร อ่า นะครับ เงื่อนไขการรับประกันต่างๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้ถ่ายไว้ดูก่อนนะครับ เพื่อนๆ อันนี้อยู่ในเงื่อนไขของทางบริษัทของ Vox นะครับ จะเป็นเรื่องของอะไรยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ในเงื่อนไขอีกทีนึงนะครับ ก็ตามนี้เลยครับเพื่อนๆครับ ผมบอกก่อนเลยครับว่าเราอยู่ในยุคที่เรียกว่าปลั๊กไฟอะครับ เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเรา แต่เราอะครับ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นความสำคัญของมันนะเนาะนะครับ ว่าทำไมเราถึงต้องมีปลั๊กไฟดีๆนะครับ จนทุกวันนี้ครับเรามาถึงยุคที่เรียกว่าปลั๊กไฟควบคุมผ่านทางสมาร์ทโฟนของเราได้แล้วนะครับ ลองดูครับเพื่อนๆปลั๊กไฟดีๆของผมนะครับ มีอยู่หลายรุ่นหลายแบบให้เพื่อนๆเลือกใช้อยู่ในร้าน สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ทักแชทเข้ามาได้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับไว้ผมด้วยนะครับเผื่อผมนำสินค้าดีๆมา แล้วถ้าเพื่อนๆตอบรับนะครับกับข้อมูลดีๆที่ผมให้ ผมก็ยินดีทำข้อมูลให้ไปได้เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณมากครับ